Jonathan Woodgate ปราการหลังผู้เปี่ยมพรสวรรค์ กับเส้นทางที่เต็มไปด้วยบาดแผลและเรื่องราว Jonathan Woodgate คือกองหลังชาวอังกฤษที่มีเรื่องราวอาชีพที่ซับซ้อนและน่าสนใจอย่างยิ่ง เขาเป็นที่รู้จักในเรื่องพรสวรรค์อันล้นเหลือในการเป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีความสามารถรอบด้าน แต่ขณะเดียวกันก็มีชื่อเสียงจากอาการบาดเจ็บเรื้อรัง และหนึ่งในการเปิดตัวที่น่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล รุ่งอรุณที่ลีดส์ยูไนเต็ด Woodgate เริ่มต้นอาชีพที่ลีดส์ยูไนเต็ดในช่วงปลายยุค 90 ซึ่งเป็นยุคที่ลีดส์กำลังเฟื่องฟู เขาจับคู่กับริโอเฟอร์ดินานด์สร้างปราการหลังที่แข็งแกร่ง และเป็นส่วนสำคัญในการพาทีมไปสู่รอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 2001 สไตล์การเล่นของเขาโดดเด่นด้วยความหนักแน่น การอ่านเกมที่เฉียบขาด และการเข้าสกัดที่สะอาด ทำให้เขาถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในกองหลังดาวรุ่งที่ดีที่สุดในอังกฤษ การผจญภัยที่เรอัลมาดริด และฝันร้ายที่เป็นตำนาน จุดสูงสุดในอาชีพของเขาคือการย้ายไปร่วมทีมยักษ์ใหญ่ของสเปนอย่างเรอัลมาดริดในปี 2004 ในราคา 13.4 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตาม อาการบาดเจ็บทำให้เขาต้องรอถึง 17 เดือน กว่าจะได้ลงสนามเปิดตัว และการเปิดตัวนั้นก็กลายเป็นตำนานไปตลอดกาล เขาทำเข้าประตูตัวเอง หรือโอนโก เขาได้รับใบแดง หรือถูกไล่ออก แม้จะเป็นการเริ่มต้นที่เลวร้ายที่สุด แต่ Woodgate ก็กลับมาพิสูจน์ตัวเองในระยะสั้นๆ ที่มาดริด โดยเฉพาะเกมที่เขาทำประตูแรกในรายการแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ แต่น่าเสียดายที่อาการบาดเจ็บก็มาขัดขวางเขาอีกครั้ง